นักธุรกิจหนุ่มบุคลิกดี คุณอภิสฤษฎิ์ นิรุชทรัพย์รดา กรรมการผู้จัดการบริษัท ดาต้า เพาเวอร์ จำกัด ได้รับเชิญจากสำนักงาน ป.ป.ช.ให้เข้าร่วมเป็นวิทยากร ในโครงการพัฒนาสมรรถนะเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริต กิจกรรมที่ 2 การเสริมสร้างสมรรถนะสำหรับนักบริหารการป้องกันการทุจริตยุคใหม่ ภายใต้หัวข้อ อยู่ให้เป็นในยุคเปลี่ยนแปลง ณ โรงแรมปทุมวันปริ๊นเซส ถนนพญาไทกรุงเทพ คุณอภิสฤษฎิ์ถือว่าเป็นนักบริหารที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรในยุคการเปลี่ยนผ่านของนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นองค์กรสมัยใหม่ สำหรับ ดาต้า เพาเวอร์ ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปลั๊กพ่วง ภายใต้แบรนด์ Data ที่เน้นคอนเซปต์ เชื่อในสิ่งที่ดีที่สุด ดำเนินธุรกิจมามากกว่า 35 ปี เผยทิศทางการตลาดครึ่งปีหลัง ชูเรื่องสินค้าคุณภาพ ราคาเข้าถึงง่าย ปรับกลยุทธ์เน้นเรื่องการขายออนไลน์ และโปรโมชั่นโดนใจ พร้อมจับมือผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ ผู้ผลิตและดีไซเนอร์ ยกระดับปลั๊กไฟธรรมดา ไปสู่การใช้เป็นอุปกรณ์ประดับบ้าน พร้อมออกสินค้าประเภท DIY ราคาถูก ให้รายย่อยสามารถต่อยอดธุรกิจ ลุยวิกฤตโควิด -19 และทำการ CSR อย่างเป็นกระบวนการ โดยพยายามกระจายสู่ชุมชนให้โตและยั่งยืนไปด้วยกัน
ปัจจุบันนะครับแบรนด์ Data หรือ Data Trusted Power นะครับเชื่อในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผลิตภัณฑ์หลักของเราก็คือผลิตภัณฑ์ประเภทปลั๊กพ่วงนะครับที่ได้มาตรฐานมอกนะครับมีตั้งแต่ 10 แอมป์ถึง 16 แอมป์ แบรนด์ Data คือแบรนด์ที่เชื่อในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับปัจจุบันก็คือเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับให้กับลูกค้าของประเทศไทยครับผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจะประกอบไปด้วยชุดปลั๊กพ่วงเราดำเนินธุรกิจมานานมากกว่า 35 ปีนะครับและเราจะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่มีนวัตกรรมและมีดีไซน์สวยงามต่อไปในอนาคตครับผม
ทาง Data มี Product ใหม่ๆกี่แบบบ้างครับที่ตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภครุ่นใหม่
ครับผมก็สำหรับปีนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ The Cat นะครับ The Cat by The Domani X Cross กับ Data Trusted Power นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราเน้นงานดีไซน์นะครับโดยการให้ดีไซเนอร์ชาวอิตาลีมาช่วยออกแบบและ ช่วยเอาผลิตภัณฑ์การดีไซน์นี้ ไปให้ชุมชนเป็นผู้ผลิตอย่างตัวนี้นะครับเราให้ชุมชนที่สุพรรณบุรีเป็นคนช่วยหล่อตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วเราก็มาขายในช่องทางที่เป็น e-commerce ข้อดีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะวางอยู่ในห้อง ต่างๆภายในบ้านก็คือวางแล้วก็มีความสวยงามนะครับผม สองก็คือมันจะช่วยเรื่องของการที่ประหยัดเรื่องของพื้นที่การใช้งานเรื่องปลั๊กไฟทำให้ไม่รกนะครับผมแล้วก็ทำให้ตกแต่งบ้านได้สวยงามมากขึ้นเช่นเราอาจจะไปวางในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนเพื่อที่เราจะได้ชาร์จมือถือแล้วก็มีความสวยงามด้วยครับผม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ เพื่อที่ต้องการจะส่งเสริมการทำงานของชุมชนเราเน้นการสร้างอาชีพเป็นหลักซึ่งตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นำร่องอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา thedomani.com นะครับผม แพลตฟอร์มนี้ก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้ดีไซเนอร์มาพบกับผู้ผลิต หรือ crafter ต่างๆและผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์และหลังจากนั้นเราก็จะมาขายในช่องทางอีคอมเมิร์ซเปิดสู่โลกอินเทอร์เน็ตและกระจายทำการตลาดไปสู่ต่างประเทศแล้วก็สามารถที่จะส่งออกได้ในอนาคตครับผมสำหรับช่วงโปรโมชั่นใน ปี 2563 นะครับผมแนะนำเป็นตัว The Cat by Domani เลยที่ทำงานร่วมกับ Data Trusted Power เนี่ยเป็นของฝากก็ได้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เอาไว้ชาร์จไฟก็ได้เอาไว้ตกแต่งบ้านก็ได้ปีนี้เราลองเปลี่ยนแปลงดูบ้างนอกแทนที่เราจะส่งกระเช้าใช่ไหมฮะเรามาเป็นส่งปลั๊กไฟส่งความห่วงใยไปหาลูกค้าดูว่า เขาจะมีผลตอบรับมาอย่างไรเพราะว่าสิ่งนี้ครับพอให้ลูกค้าไปเสร็จปุ๊บหรือให้คนที่เราเคารพรักไปเนี่ยมันเป็นความเป็นมงคลนะครับผมเป็นแมวเก้าชีวิตนะครับเป็นแมวนางกวักมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองกวักเงินกวักทองเข้ามาให้เพราะนั้นคือความหมายดีๆมันมีอยู่นะครับผมพอเราส่งให้เขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาได้ใช้งานจริงด้วยเพราะมันคือUSB Fast Charge อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผมมันสามารถใช้งานชาร์จโทรศัพท์มือถือได้อย่างมีประสิทธิภาพและ Data ยังมีการรับประกันนะครับเปลี่ยนตัวสินค้ามีวงเงินประกันสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับและเรายินดีที่จะดูแลลูกค้าคนไทยอย่างยิ่งเพราะว่าจากที่ผมเคยสัมภาษณ์มาตลอดคือ ถ้าปาลูกดอกมาลงปลั๊กไฟ Data เราถือว่าคุณปลอดภัยไปแล้วเพราะเราจะห่วงใยแล้วก็จะดูแลคุณอย่างดีที่สุดเราไม่สามารถทำลูกใช้ คนในครอบครัวของคุณได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือการทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเพื่อมอบให้กับคนไทยในราคาที่ดีที่สุดครับผม สำหรับโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับปีนี้นะครับผมขอบอกเลยนะครับว่ามีโปรเด็ดอยู่2โปรด้วยกันนะครับโปรที่1ก็คือโปรโมชั่นของ1แถม1ซึ่งเราต้องให้ ราคาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถซื้อปลั๊กไฟนะครับไป ใช้งานในการประกอบอาชีพได้เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะเราก็มีนโยบายในการเปลี่ยนคืนสินค้าด้วยถ้าเกิดว่าลูกค้ามีปัญหาใช่ไหมครับก็คือเรียกว่าซื้อแล้วคุ้มค่าอันดับที่2เลยก็คือจะเป็นเรื่องโปรโมชั่นของ LINE นะครับผม LINE Official Account ของเราที่เวลาคนที่มาซื้อปลั๊กไฟนะครับเป็นลูกค้าของเราแล้วเนี่ยเราจะได้สิทธิพิเศษมากขึ้นนะครับมากกว่าการที่ซื้อในช่องทางออนไลน์อื่นๆนะครับผมเราจะมีการสะสมคูปองนะครับอย่างเช่นโปรโมชั่นต้องตามนโยบายหรือเงื่อนไขบริษัทนะครับอย่างตอนช่วงเดือนตุลาคมอย่างเงี้ยครับผมเราจะมีโปรโมชั่นของ สะสมคูปองนะครับใน LINE ทั้งหมด 10 ดวง และซื้อปลั๊กไฟในราคา 1 บาท เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ร้อนแรงมากๆ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นแฟน Data นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์เพจ Data Trusted Power แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันใน Line Official Account ของ Data Trusted Power ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ของเราเนี่ยในอนาคตอีกเยอะมากๆเลย สำหรับในเรื่องของ CSR นะครับเรามีนโยบายในการทำ CSR เข้ากับหาชุมชนมากขึ้น หลักๆของเราก็คือเราต้องการทำการ CSR อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งก็คือการที่เราสร้างงานสร้างอาชีพนะครับยกตัวอย่างเช่น The Cat by the Domani com เนี่ย เรา ดีไซน์ผลิตภัณฑ์นะครับออกแบบตัวสินค้าแล้วก็ให้ชุมชนเป็นคนที่ผลิตสินค้าตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีกำไรส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็ คืนกลับสู่ชุมชน อันนี้คือการทำ CSR อย่างยั่งยืน เพราะว่ามันสามารถทำให้ชุมชนนั้นเนี่ยมี รายได้แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะฮะสองเราก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์กลับมานะครับหรือ Nice Organic อย่างนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทาง Data เนี่ยอยากทำ CSR ร่วมกับ ชุมชนต่างๆ เช่นชุมชนท่าดีหมีนะครับผมหรือสยามอีโคกรีนอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ นำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาแปรรูปออกมาเป็น packaging นะครับ หนึ่งเลยก็คือ 1 เรานำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ย 100%นะฮะ เป็นวัสดุจากธรรมชาติจากต้นไม้เลยนะฮะมาแปรรูป การย่อยสลายของมันเนี่ยจะไม่เป็นมลพิษต่อโลกนะครับสองคือเราสามารถลดการใช้โฟมหรือพลาสติก อันนี้เป็นการ CSR ต่อสังคม จากสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้น เพราะนั้นคือ ลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนเรื่องของการรีไซเคิลหรือเรื่องของการที่จะรักโลกมากขึ้น เราซื้อผลิตภัณฑ์นี้เรามั่นใจได้เลยว่าเราได้ช่วยทั้งสังคมนะครับผม เพราะอย่างที่ผมบอกคือผมเอาเงินเนี่ยกำไรที่ได้เนี่ยคืนกลับสู่ชุมชนนะครับสองคือเราได้ช่วยชุมชนไม่พอ เราได้ช่วย สิ่งแวดล้อมด้วยทำให้โลกของเรานั้น ลดขยะพลาสติกนะครับผม แล้วก็ เพราะว่า Data เนี่ยเชื่อในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ